สวัสดีแฟนเพจ Ichiอิจิทุกท่านและผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปทุกคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปตีดันกิล Hard Hollow ตีไกลนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันว่าเป็นยังไง สำหรับรายละเอียดดันกิล Hard นะครับ Hollow ตีไกลเขาบอกเงื่อนไขไว้ว่าพื้นจะมีสถานะเป็นแช่แข็งนะครับทำให้ตัวละครมีโอกาสติดสถานะแช่แข็งแล้วก็ ใช้ตัวละครตีไกลนะครับ damage จะได้สองเท่า แล้วก็ใช้บังไค damage จะเหลือแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวละครที่ผมใช้ในการลงดันกิล Hard สัปดาห์นี้ก็คือตัวแรกนะครับเบียคุยะห้าปี อันนี้ตัวละครเป็นเวลม่วง ห้าทับห้า นะครับ เอส พี สาม ดาว อุปกรณ์ที่ใส่คือบอลกะโหลกนะครับ เอส พี บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ สติกเกอร์สังหาร Hollow นะครับ เอส พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้วยชา ห้า ดาวแท้ เอส พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลิงก์นะครับเป็นรันเงคู tag team ดาวแดงนะครับลด cool time สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็กันแช่แข็ง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะอิจิโกะหอคอยตายฟื้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลด cool time สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อิจิโกะควินซี่นะครับลด cool time สิบสี่เปอร์เซ็นต์ น้ำหอมอัพเป็น ยี่สิบสาม ช่องนะครับก็คืออัพเป็นเลือดเต็มเพิ่ม damage แล้วก็บังไคลด def นั่นเอง ตัวที่สองนะครับเป็นตัว buff อันนี้บอกไว้ก่อนว่าผมอาจใช้ไม่ตรงนะทุกคนเพราะว่าเนื่องจากว่าอิจิโกะตัวเนี้ยมันสังหารยมทูตแล้วก็หัวหน้าหน่วยใช่ไหมครับแต่ว่า week นี้เป็น week สังหาร Hollow ตัวละครจริงที่แนะนำก็คืออุคิทาเกะ Spirit Are Forever With You นะครับตู้สอง หรือว่าตัวอื่นที่สังหาร Hollow แล้วตีไกลนะ แต่เนื่องจากไม่มีก็สามารถใช้ตัวอื่นมา buff ได้เหมือนผมแต่ผมมาใช้เป็นโกสิบปีแล้วกันโดย โกสิบปีผมนะครับก็คือเป็นตัวละครที่อัพไป สองทับห้า นะครับโดยของใส่ก็จะเป็น บอลกะโหลกนะครับ เอส พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผ้าคาดนะครับ เอส พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้วยชานะครับห้าดาวแท้สีส้ม เอส พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลิงก์ก็จะเป็นอิจิโกะหอคอยนะครับตายฟื้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด cool time สิบสองเปอร์เซ็นต์ อุนดาวแดงนะครับลด cool time สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ skill แรง สิบหกเปอร์เซ็นต์ โรสส้มนะครับลด cool time สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ skill แรง สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับน้ำหอมอัพเป็น ยี่สิบสาม ช่อง ผมเอาเป็นตายฟื้นนะครับอีกอันก็คือเอาเป็นตีมุดซึ่งอันเนี้ยผมเอาไว้ไว้ฟาร์ม ยังไงก็ ทุกคนก็สามารถเปลี่ยนลิงก์น้ำหอมแล้วแต่ว่าจะเลือกใช้อะไรได้นะ ต่อมาตัวที่สามนะครับ เลือกงินเลนะครับงินเลเป็นสังหาร Hollow ตีไกลนะโดยงินเลนะครับอัพไป สี่ทับห้า นะของที่ใส่นะครับจะเป็นชาปี้ทองห้าดาวแท้สีแดงบวก เอ ที เค สามสิบเปอร์เซ็นต์ ชาปี้ปกตินะครับห้าดาว เอ ที เค สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สติกเกอร์สังหาร Hollow เอ ที เค สามสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะ ลิงก์ที่ใส่ก็จะเป็นลุงไซเงสึหอคอยนะครับ โจมตีปกติ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลด damage สิบหกเปอร์เซ็นต์ อิชิดะดาวแดงนะครับ โจมตีปกติ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลด damage สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กินโจนะ เพิ่ม damage โจมตีปกติ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหอมนะครับ อัพเป็น สิบห้า สามช่องนะ โดย โดยผมเลือกเป็นเลือดเต็มเพิ่ม damage นะ ที่เลือกใช้งินเลเพราะว่างินเลเป็นตัวที่กันสถานะแช่แข็งอยู่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราไม่ต้องใส่ลิงก์เพิ่มหรือว่าอัพอะไรเพิ่มเพื่อกันการแช่แข็งนั่นเอง เดี๋ยวเรามาลองลงดันกิล Hard ดีกว่าว่าจะใช้เวลาในการจบกี่วินาทีนะ
ここで切る。楽しかったぞ。
ใช้เวลาจบไปประมาณ สามสิบ วินาทีนะครับ คะแนนที่ได้ สี่สิบสองล้านแปดแสนหกหมื่นสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตีดันกิล Hard HOLLOW ตีไกลนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ที่เข้ามารับชมไม่มากก็น้อยนะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากติดตามเพจ Ichiอิจิทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่รับชมจบคลิปด้วยนะครับ